ฉะนั้นถามว่าเราจะสู้ยังไงเนี่ย ราคาเท่าต้นทุนที่คุณสั่งมาจากจีนเลย สู้ไม่ได้ครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนนำเข้าสินค้าเข้ามาแบบผมที่ผมบอกเนี่ยอย่างแรกครับโละของให้หมดครับแล้วเปลี่ยนมาทำอย่างอื่นครับ สองหรือมาเยอะแล้วเนี่ยคุณต้องมาไม่ได้ขายแค่ product ถ้าคุณเป็นคนนำเข้าหรือคุณต้องทำเป็น solution ไฟที่แบบพอมันมืดมันก็จะแบบสว่างออกตัวหนึ่งแบบ
ค่ะ
30กว่าบาทอะ บ้าไปแล้วถูกมากอย่างมันเนี่ย30กว่าบาทผมซื้อเล่นๆอ่ะทิ้งเจ๊งไม่เป็นไรผู้บริโภคจะค่อนข้างจะพึงพอใจกับของที่คือพร้อมทิ้งได้ก็พร้อมทิ้ง แต่ถ้าเกิดของเริ่มมีราคาแพงผมว่าผู้บริโภคเองจะเริ่มดูแล้วว่าเอ๊ะบางอย่าง มันมีประกันปะวะมันมีบริการหลังการขายปะวะของนี่เป็นยังไงวะ ผมว่าหลายๆคนคล้ายๆกันคือพอเวลาเราเลือกปุ๊บเนี่ยหลายคน อาจจะเลือกจากสินค้าที่มีคนนิยมซื้อเยอะฉะนั้นอย่างแรกผมเชื่อว่าหลายๆคนจะดูคือ ขายเยอะขนาดไหน แล้วก็เข้าไปดูอะไรต่อดูปุ๊บดูรีวิวคนด่า ซึ่งรีวิวเชื่อไม่ได้นะ อันเนี้ยมันคือความน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับในยุคนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้คือคำถามคลาสสิกนะคะ คือเรารับมือกับมันยังไงนะคะ ในเมื่อสมรภูมินี้อีคอมเมิร์ซนี้มันเดือดมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าจีนที่มันทะลักเข้ามาทุกช่องทางนะคะ คือตีตลาดทั้งเรื่องของความหลากหลาย เรื่องของราคา แล้วก็คือ การขายเนี่ยก็คือเข้ามาถึงทุกช่องทางเลยด้วยนะคะ ผู้ประกอบการไทยทำยังไง คือจริงๆตั้งแต่ผู้ประกอบการแล้วนะคะ แล้วก็คือคนที่เคยรับสินค้าจีนมาขายนะคะ ตอนนี้คือจะรอดยังไงนะคะ คือ2กลุ่มเนี้ยทำยังไงก่อนที่เราจะไปถึงผู้บริโภค ซึ่งดูเหมือนเขามีทางเลือกเยอะนะคะ แต่ว่าคือทางเลือกของเขามันเป็นทางเลือกที่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราว่ากันนะคะ ผู้ประกอบการรับมือยังไงคะพี่ป้อม
การ หลายคนถ้าเกิดเป็นคนนำสินค้าจีนเข้ามานะครับ ตัวอย่างผมเอาของผมไปก็ได้ผมเคยเอาสินค้าจีนเข้ามาผมไปนำเข้ามาเป็น ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ เป็นตัวรีโมทอะตัวรีโมทตัวคุมรีโมทตัว คุม รีโมท Wi-Fi รีโมท Wi-Fi ตัวนี้นะ ผมซื้อตัวนี้เข้ามาแต่ตัวนั้นนะ ผมสั่งไอ้ตัวเขาเรียกว่า บอร์ดลิงไงฮะ ผมสั่งมาคือ ที่บ้านผมจะมีเราจะเปิดไฟเราจะเปิดแอร์จะเปิดพัดลมเปิดต่างๆที่มันใช้รีโมทไอ้ตัวนี้มันจะจำสัญญาณรีโมทเอาไว้ ฉะนั้นพอถึงเวลาปุ๊บผมก็แค่สั่งเปิดไฟเปิดพัดลม ผ่านเสียงได้เลยมันต่อ IoT ต่อกับ AI ที่บ้านได้เลย ตอนนั้นเนี่ย ผมเห็นที่เมืองจีนมันขายอยู่ตัวหนึ่ง600กว่าบาท นะครับผมก็เลยบอกโอ้600กว่าบาทแล้วเฮ้ย คือเมืองไทยไม่มีขายเลย นะครับเอาโทษทีเมืองจีนขายอยู่มาสัก300กว่าบาท ผมก็เฮ้ยเมืองไทยไม่มีใครขายตัวนั้น Lazada Shopee ไม่มีผมก็เลยนำเข้ามาประมาณ100กว่าตัวลองดูเล่นๆนะครับตอนนั้นไปซื้อที่ไหนรู้ไหมก็ซื้อในนี่ไงซื้อที่ Alibaba อาลีบาบานะผมก็ลองดูนะผมอยากจะซื้ออะไรดีนี่คือบอกเทคนิคนะ
ค่ะ
จะซื้อ อะไรอะบอร์ดลิงก์ นี่มินิอ่ะดูนะผมจะซื้อตัวนี้นะก็ copy มาซื้อ แล้วก็ลองดูว่าเอ้ย search ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนนะ ผมเป็น เข้าไปใน Marketplace ก่อนนะ เอา product นี้โอเคมาละผมหาปุ๊บ search ครับ Board Link RC เห็นไหมเจอละ ตัวหนึ่ง7 ดอลลาร์ นะผมเปลี่ยนราคาเป็นบาทไทยแล้วกันตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อนนะ มันเปลี่ยนเป็นบาทไทยได้เลยที่ดูมันจะโหดขนาดไหนเนี่ย พอดียังไม่ล็อกอินยังไม่เปลี่ยนราคาไม่ได้สมมติ หาก่อนเอาภาษาไทยกดเจอแล้ว ประเด็นคือมันเป็นภาษาไทยได้ด้วยดูดิ ภาษาไทยเป็น ไทยบาท อ่ะดูเปรียบเทียบเลยนะกดบันทึก ปึ๊บโอเคจะซื้อของนะอันนี้แบบ กดดูปึ๊บ ค้นหา นะ เจอแล้วตัวหนึ่ง200ถึง264 บาท นะ232 บาท214 บาทนะครับตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยราคามันไม่ลงมาขนาดนี้ผมก็ดูเฮ้ย ตอนนั้นเมืองไทยไม่มีขายเว้ยกดไปเลยซื้ออันนี้ขั้นต่ำ1ชิ้นเนี่ยมันจะเห็นเลยว่า206ถ้าเกิดคุณสั่ง10ชิ้นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ซูม เดี๋ยว เห็นไหม ถ้าคุณสั่ง10ถึง70ชิ้นราคาจะ268 บาทแต่ถ้าคุณสั่งเยอะขึ้น70ชิ้น109คุณจะราคาเหลือ250คุณสั่งเกิน200ชิ้นไปเหลือ 232 ผมสั่งมา 100สั่งเข้ามา
อืม ถูกลงเรื่อยๆ
แล้วก็มา ปรากฏสั่งเข้ามาปุ๊บกูเจออีกแล้วภาษีศุลกากรขาเข้าเจอนู่นเจอนี่แล้วผมก็เปิดร้านขายของใน Lazada Shopee ผมเปิดได้แป๊บเดียวเปิดแล้วปุ๊บ ตายแล้วมีคนสั่งเข้ามาเหมือนกูเลย ราคาเท่าต้นทุนที่กูสั่งมาจากจีนเลย สู้ไม่ได้ครับ ฉะนั้นถามว่าเราจะสู้ยังไงเนี่ยวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนนำเข้าสินค้าเข้ามาแบบผมที่ผมบอกเลยอย่างแรกครับโละของให้หมดครับแล้วเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นครับ เพราะคุณสู้ไม่ได้หรอก
เลิกเลยเลิกเลยอย่าสู้ในสมรภูมิที่คุณไม่มีทางจะชนะ
เลิก ใช่เพราะบางครั้งไอ้คนที่มาขายเนี่ยแม่งโรงงาน หรือบางทีเป็นตัวกลางที่ต่อกับโรงงานตรงเลยฉะนั้นคุณสู้ไม่ได้ นะครับสองหรือมาเยอะแล้วเนี่ยโอ้มาเยอะเต็มไปหมดเลยวิธีการที่คุณเจอนี้ปุ๊บคุณต้องมาไม่ได้ขายแค่ product ถ้าคุณเป็นคนนำเข้าหรือคุณเป็นคนนะคุณต้องทำเป็น solution เช่น คุณจะไปเปิดเว็บไซต์ใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่าบริการนะผมจะเกิดแบบนี้นะบริการทำรับทำ smart home ผมดูนะ ผมขายเป็น solution เลย นะ นวัตกรรมใหม่บ้านอัจฉริยะรับออกแบบบ้านให้กลายเป็น smart home เห็นไหมฮะซึ่งพอคุณจะทำบ้าน smart home เนี่ยคุณก็ต้องซื้ออุปกรณ์ให้ เห็นไหม เห็นไหมนั่นคือแทนที่คุณจะขายของเป็นชิ้นคุณก็ต้องขายเป็น solution อ่ะเห็นไหม solution มีหมดเลย มีหมดเลยมีกล้องมีกล้องได้มีตัวระบบเปิดปิดไฟได้เนี่ยคุณอุปกรณ์คุณต้องขายเป็น solution แล้วคุณขายเป็นชิ้นไม่ได้คือคุณต้องขายพร้อม service ขายแยกชิ้นเนี่ย ตาย ถูกไหมครับฉะนั้นมันต้องมี product and service และเช่นเดียวกันต้องมีแบรนด์ครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเหมือนกันถ้าเกิดบอกโอ้โหถ้าเกิดผมผลิตของมา จีนผมผลิตไฟฉายจีนไม่ผลิตไฟฉายเหมือนผมเลยทำไงดี คุณก็ต้องมี budget ในการสร้างแบรนด์คุณก็ต้องทำสินค้าคุณให้มันต่างเขาแล้วก็สร้างแบรนด์เพราะว่าคนไทยบางทีซื้อเฮ้ยอันนี้มันมีแบรนด์อ่ะกับอันนึงไม่มีแบรนด์อ่ะ มันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อและศรัทธาในแบรนด์ มีแบรนด์
แล้วก็ยอมจ่ายเงินซื้อ
ใช่และมีบริการหลังการขาย ซื้อไปแล้วถ้าเกิดเจ๊งเรามีบริการหลังการขาย ซ่อมฟรีส่งฟรีซึ่งถ้าเกิดคุณไปซื้อในพวก Lazada Shopee ซ่อมปุ๊บทำไงครับ มึงทิ้งเลย จะส่งกลับไปจีนยังไงวะนะถูกไหมฮะ นะครับฉะนั้น การบริการหลังการขาย Service Solution Branding คือทำเป็นตัวที่ทำให้เรามีความแตกต่าง แต่ถ้าเกิดบังเอิญคุณยังแบบเฮ้ยคุณแบบแล้วบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะบ้าบอกกูจะลงไปแข่งใน Lazada Shopee ผมบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ใช่ตลาดของคุณอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณไปเจอคุณจะเจอสินค้าของคุณแม่งราคาถูกมากฉะนั้นเมื่อคุณไปทำเป็น solution ขึ้นมา อย่างแบบเนี้ยคุณเองก็ต้องอยู่ในพื้นที่คุณคุณต้องทำการตลาดเฉพาะไปตักลูกค้าที่ใช่กลับมาเจอคุณในช่องทางคุณที่เป็นเว็บไซต์ ถูกไหมครับฉะนั้น Marketplace อาจจะไม่ใช่ช่องทางในการขายของคุณซึ่งคุณก็ต้องขายของยกตัวเองยกระดับขึ้นมีมูลค่าขึ้นมี branding มีอะไรฉะนั้น ไม่ใช่ตลาดที่คุณจะไปลุยของถูกต่อไปแล้ว นะครับนี่คำแนะนำนะครับ
ค่ะ พยายามมากขึ้น <laughs> ขวนขวายมากขึ้นนะคะยกระดับ การที่คุณจะต้องดูแลทั้งเรื่องของ สินค้านะคะบริการนะคะแล้วก็สร้าง branding นะคะนั่นคือทางรอดของฝั่งที่เป็น ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการนะคะคนที่เคยนำสินค้าจีนมาขายส่วนทางฝั่งของผู้ที่เป็นผู้บริโภคนะคะดูแล้ว รวมๆดูเหมือนว่าเอ้ยดีนี่นะคะมีสินค้าเข้ามาให้เลือกมากราคาก็ถูกนะคะนี่เป็นตลาดของผู้ซื้อชัดๆเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคะพี่ป้อม
ก็จริงครับอย่างเช่นผมคือบางครั้งพอในฝั่งผู้ซื้อเนี่ยเรา ในไทยเราจะมีตัวเลือกน้อย ถูกไหมเราจะซื้ออย่างเช่นล่าสุดผมไปซื้อนี่มาเนี่ยตัวเนี่ยซื้อจากจีนมาเนี่ยจากอันนี้ซื้อจาก Shopee มั้งแต่รู้เลยของส่งมาจากจีนเนี่ยแบบ มันเป็นเขาเรียกว่าไฟที่แบบพอมันมืดมันก็จะแบบสว่างออกตัวหนึ่งแบบ
ค่ะ
30กว่าบาท ขายได้ไง
ที่มีหลายสีหรือเปล่าคะ
โอ้เป็นสีเดียวแต่เพียงแต่ว่าพอสมมติอยู่ที่มืดเราเดินผ่านปุ๊บมันมีเซ็นเซอร์ขยับมีคนเดินมาปุ๊บไฟก็เปิดเช่น
อ๋ออ๋อเอาเคยใช้เคยใช้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วประเด็นคือ
แต่พังง่ายนะ
ง่ายมากแล้วมีที่แปะแล้วขอโทษชาร์จได้ด้วยชาร์จ USB ได้ด้วย30กว่าบาทบ้าไปแล้วถูกมาก อันนี้จากจีนสั่งจากจีนมาดูดิ
ค่ะ
คือมันค่อนข้างจะโหดฉะนั้นผู้บริโภคก็จะพยายามเลือกสินค้าที่อย่างมันเนี่ย30กว่าบาทผมซื้อเล่นๆอ่ะทิ้งเจ๊งไม่เป็นไรซ่อมก็เปลี่ยนทิ้งไม่เป็นไรอันเนี้ยผมว่าผู้บริโภคจะค่อนข้างจะ พึงพอใจกับของที่ คือพร้อมทิ้งได้ก็พร้อมทิ้งแต่ถ้าเกิดของเริ่มมีราคาแพงผมว่าผู้บริโภคเองจะเริ่มดูแล้วว่าเอ๊ะบางอย่าง มันมีประกันปะวะมันมีบริการหลังการขายปะวะของนี่เป็นยังไงวะ ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราเองก็จะเลือกซื้อถึงไม่เป็นของจีนก็ตามเราเองก็จะเลือกซื้อกับร้านค้าที่บางทีมีบริการหลังการขาย นะครับมีการรับประกันมีอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยเหมือนกัน ฉะนั้น
อืม
ผู้ซื้อก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบ
ค่ะ ค่ะ
หลับหูหลับตาซื้อแต่ของถูกนะครับซึ่งแน่นอนผมว่าคงมีแหละไอ้พวกของถูกๆแบบเนี้ยแต่ของที่มันราคาแพงๆเช่นผม อันนี้นาฬิกาที่เป็น Wi-Fi ตัวหนึ่งก็เป็นพันผมก็พยายามซื้อเลือกร้านที่มันดีๆหน่อยเพราะว่าไม่งั้นกลายว่าถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บผมจะส่งกลับไปจีนยังไงวะนะครับ
ค่ะราคาเป็นตัวคัดกรองคุณภาพทั้งหมดหรือเปล่าคะพี่ป้อมถ้าเราเห็นว่าราคาที่แบบ ดูมีมูลค่าสูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันจะเป็นของที่คุณภาพดีแล้วไม่เจ๊งง่ายหรือเปล่าเราเลือกยังไงคะของที่มันมีเป็นล้านล้าน item เนี่ย
ผมว่าหลายๆคนคล้ายๆกันคือพอเวลาเราเลือกปุ๊บเนี่ยหลายคน อาจจะเลือกจากสินค้าที่มีคนนิยมซื้อเยอะเขาเรียกว่าเลือกจากผมดูนะถ้าผมจะเลือกสินค้าสักชิ้นเนี่ยคือผมเลือกแล้วกันเช่น ผมจะรู้ซื้อของชิ้นนี้ใน Shopee ผมก็จะดูว่าผมดู ผมโหลด search นี้ดูนะ คนขายเต็มเลยนะโอ้เต็มไปหมดเลยนะครับฉะนั้นอย่างแรกผมเชื่อว่าหลายๆคนจะดูคือ ขายเยอะขนาดไหนขายไป 18,000 ชิ้นแล้วคนนี้เห็นไหมแต่ราคา195 บาทฉะนั้นมันก็ดูน่าเชื่อถือมากหรือมึงดูสินค้าขายดี ปรากฏดูสินค้าขายดีไหมขาย900กว่าชิ้นมาต่อเดือนเราก็ดูไอ้คนที่ขายดีๆอ่ะถูกไหมฮะนั่นคือปกติที่เราดูแล้วแล้วก็เข้าไปดูอะไรต่อดูปุ๊บดูรีวิวคนด่า ซึ่งรีวิวเชื่อไม่ได้นะ เชื่อไม่ได้ เพราะ บางครั้งมันจะมีอย่างที่จีนเนี่ยหนักเลยก็คือจะมีบริษัทรับจ้างรีวิว เขาก็จะไปรับเงินจากเจ้าของแบรนด์มารับเงินจากเจ้าของแบรนด์มาบอกโอเค
อ๋อ ค่ะ
คุณต้องการกี่รีวิวต้องการ500รีวิว ก็เอาเงินมาปุ๊บไอ้นี่ก็จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อของของไอ้ชิ้นเนี่ย ซื้อเสร็จกลับมาได้แล้วก็รีวิว ซึ่งเงินก็วิ่งกลับไปที่แบรนด์ แต่อาจจะโดนค่า fee นิดหน่อย แต่ปรากฏก็จะมีคนซื้อจริงบางทีพวกรีวิวแปลกๆใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้แหละนะครับฉะนั้นรีวิวอาจจะเชื่อไม่ได้ระดับหนึ่ง ก็ถือว่าต้องดูให้ดีๆ โดยเฉพาะบางทีต้องไปอ่านรีวิว ดูภาพดูอะไรต่างๆ เพราะพวกนี้มันสร้างขึ้นมาได้ นะครับ
อืม
แล้วก็ดูว่าเขาเรียกว่าบางทีดูร้านค้าในประเทศต่างประเทศเปิดมานานหรือยังเนี่ยตรงเนี้ยกล่องเนี่ยจะเป็นกล่องที่บางที หลายคนอาจจะไม่ได้ค่อยดูอะไรมาเปิด มานานเท่าไหร่แล้วเห็นไหมฮะ เปิดมา 33 เดือนที่ผ่านมาอัตราการตอบกลับเป็นยังไง เวลาตอบกลับภายในไม่กี่ชั่วโมงอันนี้ถือว่าเร็วถูกไหมฮะมีผู้ติดตามกี่คนมีคะแนนเป็นยังไงสินค้าเยอะหรือน้อยนะครับก็จะดูได้เลย ก็จะวัดได้ไหม Active 5 นาทีที่ผ่านมา ไอ้พวกนี้ล้วนเป็นแต่เป็นข้อมูลที่ ผู้ให้บริการ Marketplace อย่าง Lazada Shopee พยายามดึงขึ้นมา เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถตัดสินใจได้ว่าเขากำลังซื้อกับผู้ค้าที่มีความเร็วสนใจในการขายตอบกลับเร็วหรือเปล่ามีคุณภาพหรือเปล่านะครับนี่คือข้อมูลอันหนึ่งที่อยากให้ฝากทุกคนก่อนซื้อเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับ
อย่าให้โลกทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ครั้งแรกของ TraderKP กับงานสัมมนาครั้งใหญ่ Follow the Future รู้ทันอนาคต อัปเดตโลกการลงทุนที่กำลังเปลี่ยนไป เทรนด์ธุรกิจที่จะไม่เหมือนเดิม Follow the Future การรวมตัวนักลงทุนผู้สนใจโลกแห่งอนาคต สัมมนาที่ไม่เหมือนใครที่จะสร้างพื้นที่พบปะกับนักลงทุนสาย tech ตัวจริง ที่คุณจะสามารถเลือกนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนนักลงทุนที่สนใจในหุ้นสายเดียวกันได้ เพื่อทำความรู้จักและแชร์มุมมองกัน ทางเราจัดไว้ให้ทั้งหมด 6 ธีมไม่ว่าจะเป็น หุ้นไทยหรือสาย VI หุ้น Growth หรือหุ้น Tech หุ้นสหรัฐ หุ้นจีน หุ้น EV จีน และหุ้น Tesla พร้อมฟังความรู้จาก speaker สุดพิเศษ 12 ท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน VI ผู้เชี่ยวชาญด้าน Alternative Investment CEO สาย tech และนักวิเคราะห์นักลงทุนหุ้นนอกตัวจริง ที่จะมาอัปเดตโลกแห่งอนาคตแบบจัดเต็ม และพิเศษสุดๆ กับ session โต้วาทีระหว่าง Tesla Investor Thailand และ EV หุ้นจีน ค่าย EV ไหนจะน่าลงทุนกว่ากัน เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่เรียกได้ว่าฟังสนุกอิ่มท้องพร้อมพบปะเพื่อนนักลงทุนใจกลางเมืองณ Royal Bangkok Sports Club คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาเจอกันวันที่ 16 ธันวาคมนี้กันได้เลยครับ